ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาอีกแล้วกับคลิป howto แต่งหน้ารับปริญญาตริง อันนี้นะคะเป็นลุคที่เราตั้งใจ create มาให้นะคะ เอาไว้แบบถ่ายรูปเล่นรับปริญญาปะหรือจะเป็นงานทรงงานซ้อมอะไรก็ตามแบบว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูกาลของการรับปริญญาแล้วใครแบบว่าหาลุคแต่งหน้าถ่ายรูปสวยๆนู่นนี่นั่นอยู่ก็คือมาดูคลิปนี้ได้เลย
อืม
แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าใช้เครื่องสำอางที่ไม่ได้จำกัดงบนะคะ จะเป็นเครื่องสำอางส่วนใหญ่ที่บิงเลือกมาก็คือชอบแบบใช้แล้วชอบแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันทนนะมันดีนะ ก็จะมีคละๆกันไป ซึ่งลุคเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าจะเป็นลุคแนวแบบเกาๆเนาะ
อืม
คือเน้นแบบว่าไม่แก่เลย เน้นแบบว่างานผิวมีความแบบเกาหลี แต่ว่ายังคงมีความติดทนอยู่ ซึ่งมิงก็เตรียม trick ต่างๆ มาบอกเพื่อนๆกันนะคะ แต่ว่าโทนสีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนแบบส้ม ชมพูน้ำตาล
น้ำตาล
ซึ่งมันรวมๆกันแล้วมันจะทำให้หน้าของเราดูแบบสดใสอะดูเด็กอะเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปขึ้นกล้องด้วยค่ะ เดี๋ยว howto ลุคนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า อ่ะอันขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคอนซีลเลอร์ก่อน วันนี้บิงจะใช้เป็นของ NARS Radiant Creamy Concealer นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ตัวดังของ NARS คือเพื่อความติดทนเราจะลงเป็นคอนซีลเลอร์ลงไปก่อน ก็จะใช้เป็นแบบว่าเฉดที่ขาวกว่าหน้าเฉดหนึ่ง เราจะใช้ฟองน้ำช่วยในเรื่องของการเกลี่ยนะคะ คืออันนี้บิงจะลงไปก่อนให้มันดูแบบกลืนๆกับผิวไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดต่างๆอีกทีนะคะ เพราะว่างานผิวมันต้องมาก่อนมันสำคัญสุด ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวบิงจะลงเป็นรองพื้นนะคะ ซึ่งรอบนี้บิงจะใช้เป็นของ Estee Lauder นะคะ ตัว Double Wear Stay in Place Makeup นะคะ คือตัวนี้เป็นรองพื้นที่ราคาแบบประมาณหลักพัน แต่ว่าคุมความมันหรือว่างานผิวต่างๆ จะปกปิด หรือจะเน้นแบบคุมมันตัวนี้ค่อนข้างเอาอยู่ ซึ่งอันนี้เทคนิคการลงของบิงบิงจะไม่ได้ลงในในเวอร์ชันที่แบบว่าหุยเยอะแยะเวอร์วัง เพราะมันจะทำให้หน้าเรามันดูเป็นเค้ก ซึ่งเราจะลงให้มันเกลี่ยทั่วๆ ให้มันดูธรรมชาติ แต่หลังจากนั้นเราจะตบตามด้วยพวกแบบแป้งพวกแบบว่า finishing powder ต่างๆ หรือว่าเป็นแป้งฝุ่นตบทับลงไปอีกทีนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยอย่างเบฟเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นสาวหน้าแห้ง เออซึ่งสาวหน้าแห้งเราแนะนำนะคะ จะหน้ามันหรือจะหน้าแห้งก็ตามอ่ะเวลาจะแต่งหน้า แนะนำว่าไม่ต้องลงครีมก่อนแต่งหน้าเยอะนะคะ คือลงได้เบาได้เท่าไหร่ก็เบาได้เบาประมาณนี้ หรือว่าใช้ primer ต่างๆอ่ะลงก่อนก็ได้เพราะ primer ก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันได้ดียิ่งขึ้น แต่อย่างเบฟเนี้ยเป็นคนที่หน้าค่อนข้างจะไม่มันนะคะ เพราะฉะนั้น primer อาจจะไม่จำเป็น เพราะไม่งั้นมันจะดู matte จนเกินไปแล้วมันจะทำให้ดูหน้าแข็งนะคะ อย่างกันแดดก็ควรเลือกเป็นอะไรที่มันเบาๆ แล้วก็ไม่ค่อยมันด้วยเช่นกัน แล้วก็จะใช้กับฟองน้ำเพราะว่าใช้ฟองน้ำเกลี่ยมันก็จะได้ความที่มีดูความเป็นงานผิวมากขึ้น แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย บิงจะเลือกรองพื้นให้เบฟเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มกว่าเฉดหน้าตัวเองนะคะ ก็อาจจะเป็นเฉดประมาณบิงแต่ว่าไม่ได้หมองจนเกินไป เพราะว่าพอรวมๆไปแล้วเดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวเองเนื่องจากว่าเราต้องเลือกให้มัน match กับสีคอ get ไหมเพราะว่าคอมันเป็นอะไรที่แต่งยากมากพอติดกระดุมมาเห็นปะมันจะเห็นคอแค่นิดเดียวอะถ้าแต่งเยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะเลอะไปเปล่าๆแล้วก็จะเลือกเป็นแบบเออเอาให้มัน drop สีหน้าลงมาดีกว่า อ่านี่นะคะให้ดูครึ่งหน้าเห็นปะมันจะมีความงานผิวแต่ว่าเนื่องจากเบฟเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาผิวเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้แต่ถ้าใครที่มีปัญหาผิวหรือว่าสิวอะแนะนำว่าไปดูคลิปเก่าที่เคยทำไว้ตอนแต่งหน้ากับเมลได้นะคะอันนั้นก็คือจะมีปัญหาพวกสิวอักเสบต่างๆแต่อันนี้คือเน้นสำหรับคนอาจอาจจะมีฝั่งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองลงฝั่งนี้ให้ดูนะ อ่าในส่วนของสิวนะคะเราจะใช้สีที่เข้มกว่า กดลงไปอีกทีนึงอันนี้มันพอมันเข้มกว่าตัวไอสีที่เราลงใต้ตาเมื่อกี้แล้วพอเราลงรองพื้นที่เข้มกว่าเห็นปะมันก็จะกลายเป็นสีที่กลืนกับผิวของเราไปเลย อ่ะสำหรับคิ้วนะคะบิงจะเลือกใช้เป็นของ Benefit เป็นรุ่น Brow Styler นะคะคืออันนี้มันจะมีสองหัวซึ่งเราชอบมากๆอันนี้เป็นอันที่บิงใช้ประจำอยู่แล้วนี่นะคะเราก็จะแบบว่าอ่ะกำหนดตำแหน่งก่อนอย่างนี้ แล้วบิงจะใช้ฝั่งที่เป็นฝุ่นนะคะถมลงไป แต่บิงจะใช้แปรงช่วยเกลี่ยๆให้มันดูแบบฟุ้งมากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ที่ปัดคิ้วนะคะบิงใช้อันเดิมที่เราใช้ประจำเป็นของ Golden Rose คือของเบฟอะความยากก็คือจะเป็นคิ้วเนาะคือคิ้วสั้นอยู่แล้วถ้าให้เทียบสองข้าง สำหรับ palette ตานะคะเราจะใช้เป็นอันนี้ของ Tarte นะคะจริงๆลุคเนี้ยบิงน่าแต่งโทนเป็นโทนสีน้ำตาลส้มๆแล้วก็มีความอ่อนก็จะไม่เข้มมากจนเกินไปซึ่งบิงก็จะใช้เป็นแบบกลุ่มฝั่งนี้ให้เยอะแต่บิงลงสีแรกเป็นสีนี้นะคะเพราะว่าเราจะทำให้ base มันเป็นออกพีชๆเนาะเพราะลุควันนี้จะเป็นน้ำตาลโทนส้มๆ สีต่อไปเราจะใช้เป็นสีนี้นะคะสีชื่อว่าลาเต้นะคะเอาไว้แบบเขียนทับขึ้นมาอีกทีนึงให้มันดูเข้มขึ้น เนื่องจากว่าเห็นว่าตาเบฟจะค่อนข้างสั้นมากเราก็จะต้องต่อหางออกไปประมาณนี้เราก็เลยจะเน้นเป็นสีเข้มตรงนี้นะคะเดี๋ยวบิงจะใช้เป็นสีนี้นะคะสีชื่อว่าแครกเกอร์นะคะทับบนสุดอ่ะเราจะใช้แปรงเป็นแปรงหัวเล็กแบบนี้แนะนำเวลาเขียนนะคะให้เขียนแบบว่าให้ชิดขนตามากที่สุดแล้วก็ถ้าตรงที่เหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกทีนึงในส่วนของใต้ตา โทนมันจะประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้แบบ shimmer ที่น้อยที่สุดแบบเบามากๆนะคะ ต่อไปเราจะข้างล่างเราใช้เป็นสีลาเต้นะคะเนี่ยใครตาสั้นเอาไปไปใช้ได้เลย คือหางตาให้กรีดออกมาแบบนี้นะคะ ไม่กรีดแบบให้มันชิดกันสำหรับอายไลเนอร์นะคะ เราจะใช้ สอง อันนี้นะคะ เป็นอันแรกเป็นแบบ pencil จะเป็นของ Make Up Forever นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยบิงรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเลอะ แล้วก็วิธีที่ทำให้เลอะน้อยที่สุดเราจะใช้ตัวนี้เข้าช่วยด้วยนะคะ จะเป็นของ Excel นี้จะเป็นแบบปากกาเมจิก แล้วเดี๋ยวใช้แปรงนะคะ แปรงที่เป็นหัวตัดๆแบบนี้เขียนให้มันดูเป็นเส้นมากขึ้น พอบิงใช้เป็น pencil liner จะเห็นว่าเส้นมันจะมีความแบบรับกับตัว อายแชโดว์ใช่ไหม วิธีที่ทำให้มันไม่เลอะนะคะ เราจะใช้ อายแชโดว์ทับอีกทีจะใช้สีเดิมสีแคคเกอร์ แล้วสุดท้ายเราจะใช้เป็นตัว pencil liner นะคะ แนะนำว่าถ้าใครจะแต่งหน้าโทนเนี้ยแล้วอยากได้แบบดูไม่เข้มจนเกินไปมีความละมุนนะให้ให้แนะนำว่าให้ใช้เป็นสีน้ำตาล ซึ่งอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเลย เนี่ยทุกคนแล้วพอเราเกลี่ยเกลี่ยเขียนอายไลเนอร์ปุ๊บแล้วเราทับไปอีกชั้นหนึ่งเห็นว่าตามันจะดูไล่สีมาก มาสคาร่าบิงจะใช้เป็นของ Heroine Make นะคะ คืออันนี้เป็นอันที่แบบ ทนในทนอีกทีนึง ใครหามาสคาร่าทนทนวันรับปริญญาตัวนี้แหละ สุดๆไปเลย อันนี้คือดัดขนตาเรียบร้อย ในส่วนของขนตานะคะ เพราะว่าลุคนี้เราจะลุคธรรมชาติบิงจะใช้เป็นขนตาที่เป็นแบบชิ้นๆนี้มาติดเอา อันนี้ของยี่ห้อ Bling Bling Lashes นะคะ คือมันจะเป็นแบบชิ้นๆแบบนี้เราก็เลือกเอาเฉพาะตัวพวกแบบปลายๆแทน บิงติดไปแค่หางตานะคะ ก็จะเห็นว่าแบบว่าเฮ้ยมันดูธรรมชาติมากๆ มากกว่าแบบติดทั้งอันเนาะ คือใครเป็นคนตาเล็กตาสั้นแนะนำวิธีนี้คือติดแค่ช่อเดียวตรงหางตาก็ดูแบบมีอะไรมากขึ้นแล้ว ในส่วนของแก้มนะคะ บิงจะใช้เป็นครีม blush อันนี้นะคะของ Bobbi Brown เป็นสีชื่อว่า Pale Pink นะคะ แนะนำว่าให้ลงเป็นครีม blush ลงไปก่อน อ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเป็นแบบตัว powder blush นะคะ อันนี้จะดูแบบว่ามีความแบบแดงไปนิดนึง แต่ว่าพอเดี๋ยวเราปัด contour หรือว่าลงแป้งอะไรเงี้ยมันจะพอดีมากๆ แล้วมันจะทำให้แก้มเราอะทนทั้งวันนะคะ คือลงแบบเนี้ยทับกันสองอัน แล้วสุดท้ายเราจะใช้ contour นะคะ contour เนี้ยเอาที่เพื่อนๆมีเลย อย่างวันนี้บิงใช้เป็นของ Super Mom อันนี้มันจะเป็น palette เลยนะคะ สำหรับปากนะคะบิงจะใช้เป็นของ Maybelline นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Sensation Liquid Matte นะคะบิงจะใช้เป็นสี เอ็น ยู ศูนย์ แปด ผสมกับ เอ็น ยู ศูนย์ ห้า เราจะลงเป็นสีส้มๆนูดๆก่อน แล้วก็ตามด้วยสีเข้มข้างใน สุดท้ายเพื่อความสุขภาพดีนะคะ บิงจะใช้ตัวนี้ของ Bobbi Brown เป็นสีแคนเบอรี่นะคะ ทับข้างใน อันนี้นะคะ เสร็จแล้วข้างหนึ่งก็จะเห็นว่าโทนสีต่างๆที่เราเลือกมามันจะค่อนข้างแบบ match กับลุคนี้มาก แต่เดี๋ยวเราจะไปแต่งอีกข้างหนึ่งอันนี้ให้ดู before after ก่อนจะเห็นว่าข้างหนึ่งมันจะดูแบบตาเล็ก เออ อันนี้ก็ทำให้ตาดูใหญ่ขึ้น ตาดูโตขึ้น แล้วก็สีดูมีความเกาหลี ซึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวมา finish look พร้อมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แต่งเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายเนี่ยบิงจะใช้แป้งฝุ่นนะคะ เป็น setting powder ของ Laura นะคะ อันนี้เป็นตัวที่แบบดังมากๆ เอาไว้ลงอีกทีนึงให้เหมือนแบบมันคงความ matte เอาไว้ แล้วก็ทำให้มันเป็นผิวที่แบบเป๊ะปังอะเนาะ พร้อมกับการสู้เหงื่อออกรบกับแสงแดด ใต้ตานี่เดี๋ยวจะใช้ฟองน้ำไข่นะคะ แล้วก็ใช้แป้งอันนี้ตบๆเข้าไป กดๆเข้าไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้านะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย คือโทนมันแบบมันได้มาก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนทุกคนทำผมกันด้วย ซึ่งผมทรงนี้ง่ายมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับสาวผมยาวปะเริ่ม แต่ละคนอาจจะได้ทรงเรียบๆ เราแนะนำว่าให้ปาดข้าง เอาข้างที่หน้าเราถนัดถนัดด้านไหน
ด้านนี้ด้านนี้
อันนี้เป็นทรงที่แบบเรียบมาก เอาวันแบบว่ารีบๆเนาะ เหมือนแบบว่าให้มันดูแบบมีอะไร แต่เน้นความเรียบร้อยอะแค่เอามาทัดข้างๆหูเงี้ย แล้วก็ติดกิ๊บเข้าไปค่ะ นี่ แล้วเราก็ซ่อนเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาผมออกมา คือเป็นทรงที่แบบเรียบหรูดูแพงมากอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้นะคะ ตัว Can Make อันนี้นะคะ ในการเก็บพวกแบบลูกผมที่ชี้ๆให้มันเรียบลงมา ผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทรงนี้คือจะง่ายมากๆ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วมาดู finish look กันเลยจ้า ตะแดนเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับลุคนี้นะคะ เป็นลุคที่ง่ายแต่สวยแต่งเองได้
อืม
ไม่ต้องแบบเสียเวลาเปลืองเงินให้มันมากมาย เพราะว่าเออจริงๆรับปริญญาส่วนตัวก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เสียเงินเยอะมาก อะไรประหยัดได้แล้วก็ประหยัดได้นะคะ
จริง
ถามเจ้าตัวก่อนจะรับปริญญาแล้วรู้สึกยังไง
อืม เออรู้สึกว่าสวยแบบดูสุภาพอะ
เออ
แต่ว่ายังมีความเกาหลีแบบที่ไม่ดูแก่เกินไป
อ่ะก็คือรวมๆได้มากลุคนี้
อืมได้มาก
ถือว่าแบบผ่านมากๆนะ
ได้ไหมอะ
ใครแบบว่าหาลุคแนวแบบอยากได้แบบแนวธรรมชาติ ไม่เยอะจนเกินไป เน้นเกาๆอะไรเงี้ย
ธรรมชาติ
มาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปแต่งตามมาได้เลย
อ่ะลองให้แบบหลับตาอะไรเงี้ย
ไหนหลับตาดิ
จะได้แบบว่าดู
ไม่เอา
โอเคแล้วก็อ่ะ
อ่ะแล้วก็แบบแบบทำทำท่าเหมือนหลับตาแล้วก็จะรับรับปริญญาแบบที่ยื่นมืออย่างเงี้ย
อะไรนะ
อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ มึงก็ยื่นแค่
ทำไงยื่นไม่
ไม่แค่
อย่างนี้
เป็น
ยืดไปช้าๆเออหนึ่งสองสาม
ไงมึงก็ยื่นแค่อย่างนี้เออ แล้วมึงก็ยื่นมาช้าๆ
อะไรอ่ะเฮ้ยซื้อให้เหรอ แก อุ้ย แกเขาบอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อก็ได้
น่ารักวะ
บอกว่าไม่ต้องซื้อก็ได้
แต่ได้แล้วเอาวะ
ก็แบบมันแพงแก
แต่ได้แล้วเอาวะ
ได้แล้วก็เดี๋ยวจะใช้อย่างดีเลยจ้า ขอบใจนะ แล้วเราก็จะมีเข้ากันเป็นคู่
เป็นของขวัญในการเรียนจบนะคะเรียนมากี่ปีนะหกปีหกปีจบแล้วก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะเราสองสี่พี่น้องขอลาไปก่อนใครอยากดูคลิปไหนก็คือคลิปรับปริญญาช่องเราก็มีค่อนข้างหลายลุคไปดูได้ใครจะรับปริญญาก็มาดูคลิปนี้กันได้สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
เออหกปี แชร์
อ่ะกอดพี่หน่อยกอดพี่หน่อย
อุ้ยอุ้ย